Devas Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devas Natural ทุกท่าน วันนี้ครับผมอยู่กับการ์ดจอ รุ่นใหม่นะครับของทางฝั่งค่ายแดงนะครับหรือว่า Fire Pro นั่นเองครับกับ AMD FirePro W5001 นะครับนี่ตัวนี้ W5001 ก่อนอื่นครับผมก็จะพูดถึงว่า W5001 มาแทนอะไร W5001 ครับก็มาแทนเจ้าตัว W5000 ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ขายดีเลยนะครับของทางFire Pro นั่นเองครับสำหรับ W5001 ตัวนี้มีจุดเด่นยังไงนั้นนะครับก่อนอื่นเรามาดูที่ตัวการ์ดตัวจริงก่อนเลย การออกแบบเป็นการออกแบบแบบใหม่นะครับของทางAMD นั่นเอง ก็จะมีพัดลม blower ในการระบายความร้อน ถ้ามองจากด้านข้างครับก็จะเห็น heatsink นะครับตามนี้ ตัว W5001 ตัวนี้นะครับก็ต้องการพื้นที่ในการติดตั้ง1สล็อตด้วยกันนะครับภายในเคส การเชื่อมต่อกับ เมนบอร์ดนะครับก็ใช้งานของพอร์ต PCI Express นะครับอันนี้ สำหรับ W5001 ตัวนี้ไม่ได้ต้องการไฟเลี้ยงเพิ่มเติมนะครับจาก power supply เรียกว่าใช้ไฟเลี้ยงจากพอร์ต PCI Express เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ดูภายนอกกันแล้วก็มาดูพอร์ตการเชื่อมต่อเลย เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันแปลกๆสำหรับตัว Fire Pro W5001 ตัวนี้นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็นพอร์ต Display Port ถึง 4 พอร์ตด้วยกัน แน่นอนครับมี 4 พอร์ตรองรับการแสดงผลพร้อมกันถึง 4 หน้าจอ แต่ว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดท่านใดที่ ยังใช้งานจอที่มีพอร์ต DVI ไม่มีพอร์ต Display Port จะทำยังไงล่ะ ปกตินะครับการ์ดจอ โดยทั่วไปก็จะมีพอร์ตDVI กับ Display Port ติดมาอย่างละพอร์ตหรือว่าอย่างละ 2 พอร์ตนะครับ แต่ตัวนี้มี Display Port 4 พอร์ตด้วยกัน นั่นก็เพราะว่าตัวการ์ดนะครับต้องการ ใส่พอร์ตการเชื่อมต่อมา 4 พอร์ต แต่ว่าด้วยพื้นที่ของตัวการ์ดที่เป็นเพียงแค่การ์ด1สล็อตนะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถใส่พอร์ตDVI เข้ามาได้ด้วย ทาง AMD นะครับก็เลยจัดการโอเค เราใช้พอร์ต Display Port 4 พอร์ตเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ลืมครับ ยังไม่ลืมที่จะแถมนะตัวนี้ผมให้ดู สายแปลงนั่นเอง และไม่ได้มาตัวเดียวครับ 2 เส้น มีสายแปลงนะครับจาก Display Port มาเป็น DVI นั่นเองมี 2 เส้นด้วยกันนะครับ นี่ผมไม่ได้แกะก็เก็บไว้ก่อน ครับ มาดูตัว Fire Pro กันต่อ ดูรูปร่างภายนอกการเชื่อมต่อกันละ ภายในครับ สเปคภายใน เราเริ่มที่ Stream Processor ก่อนเลย Stream Processor นะครับมีถึง 768 Stream Processor เรียกได้ว่าเยอะมากนะครับสำหรับการ์ดจอในระดับกลางแบบนี้นะครับ แรมที่ติดตัวมาเป็น GDDR5 ครับ 4 GB ด้วยกันนะครับทำ Memory Bandwidth ได้ถึง 96 GB ต่อวินาทีเลยทีเดียวสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ทราบสเปคของ W5001 ตัวนี้ รูปร่างภายนอกหน้าตาน่าใช้สวยงาม สิ่งสำคัญของการ์ดจอนะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่รูปร่างหน้าตาหรือว่าสเปค แต่นั่นก็คือผลคะแนนนะครับผล test หรือการใช้งานจริงนะครับของเจ้าการ์ดจอตัวนี้ว่าจะทำผลงานได้ออกมาขนาดไหน ทางเรานะครับได้เตรียมไว้แล้วครับก็เชิญรับชมได้เลยครับ จากที่เพื่อนๆชมจบไปครับก็เป็นผลการทดสอบนั่นเองนะครับ แน่นอนครับสำหรับ W5001 ตัวนี้ก็เป็นการอัปเกรดประสิทธิภาพนะครับขึ้นมาจาก W5000 พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งหมดมาที่ในระดับราคาเดิมนะครับ ก็ทำให้ มีความคุ้มค่าเงินนะครับ จากเดิมที่คุ้มอยู่แล้วสำหรับเจ้า W5000 นะครับพอเปลี่ยนเป็น W5001 ก็ยิ่งคุ้มค่ามากกว่าเดิมนะครับประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นราวๆ 20-40% เลยทีเดียว นะครับ ถ้าท่านใดสงสัยนะครับในประสิทธิภาพของ W5001 ตัวนี้หรือว่า FirePro รุ่นอื่นๆนะครับก็สามารถพุ่งตรงเข้ามาได้ที่สุขุมวิท 101/1 นะครับเรานะครับจัดเตรียมเครื่องทดสอบพร้อมทั้งการ์ดจอทุกรุ่นนะครับเตรียมให้เพื่อนๆได้สามารถทดสอบด้วยตัวเองก่อนจะซื้อหานำไปใช้กันนะครับและอย่าลืมนะครับ การ์ดจอทุกรุ่นนะครับที่ออกจากทาง Deva Natural เรามีการรับประกันแบบ Premium Warranty นะครับเสียเปลี่ยนตัวใหม่กันไปเลยทีเดียว เรียกได้ว่าสบายใจตั้งแต่ก่อนซื้อ เพราะว่าสามารถมาลองได้ หลังซื้อไปถ้ามีปัญหาเรารับประกันเปลี่ยนตัวใหม่ สบายใจกันทุกขั้นตอนนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในรีวิว Fire Pro รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
Devas Natural คอมไทยระดับโลก